สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับเพื่อนๆกับช่อง YouTube สลาลม Official นะครับ คลิปนี้มาเจอกันในช่องสลาลม Official นะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำนะครับ แล้วก็อัปเดตมือใหม่นะครับ หลายๆท่านยังไม่เชื่อนะครับว่าเหรียญแบบเนี้ย ขายได้จริง เหรียญแบบเนี้ยมีราคาเกินหน้าเหรียญนะครับ เดี๋ยวผมจะมาพูดให้ฟังนะครับ เนี่ยตรงหน้าเพื่อนๆนี่นะครับ มือใหม่ มือเก่าผมเชื่อได้เลยนะครับ นักสะสมหรือว่าผู้ที่ติดตามกันมานานนะครับ หรือว่าผู้ที่ศึกษาเรื่องเหรียญจะรู้ดีนะครับว่า บางเหรียญขายได้เหรียญละเป็นหมื่น <coughs> จริงๆนะครับ <coughs> แต่ว่ามือใหม่ยังไม่เชื่อนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ตรงนี้นะครับเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 7เหรียญ ขั้นต่ำ 20,000 บาท ผมว่ามีแน่นอนนะครับ ตรงเนี้ย7เหรียญน่ะเหรียญพวกเนี้ยเหรียญเล็กๆแบบเนี้ยนะครับ 20,000 ถึง 30,000 บาทมีแน่นอนนะครับ ถ้าเป็นเหรียญสภาพสวยๆนะครับ เดี๋ยวมาดูกันก่อนนะครับ เดี๋ยวดูเหรียญบาทเลยนะครับ นี่ เหรียญบาทเดี๋ยวแจ้งช่องทางการติดต่อก่อน ท่านที่มีเหรียญตามรายการนะครับ ที่ทางช่องผมรับซื้อ ไม่ว่าจะเป็นสลาลม Coin Channel หรือว่าช่องนี้สลาลม Official นะครับ ก็ติดต่อได้ที่ Line แอดนี่นะครับ <laughs> เดี๋ยวผมขอดูก่อนผมจำ <coughs> Line แอดไม่ได้นะครับ พอดีผมเพิ่งสมัครใหม่นะครับLine ID ธรรมดานะครับ ก็ Line ID 0954124443 นะครับ แล้วก็ Line ใหม่นะครับ Line แอด 734 GSFLF นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นตัวหนังสือไว้ให้จนจบคลิปนะครับว่า Line แอดอะไรนะครับ แล้วก็แอดไลน์มา มีเหรียญตามรายการก็ส่งรูปมาเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าคลิปนี้มีเหรียญอะไรบ้าง 20,000 บาท ถึงหรือเปล่า ผมว่าเกิน 20,000 บาทอย่างแน่นอนนะครับ ถ้าเป็นเหรียญสภาพสวยนะครับ เดี๋ยวมาดูเหรียญบาทก่อนนะครับ 2 เหรียญนี้ขายได้จริงเหรอ ขายได้จริงครับ ถ้าเป็นเหรียญ1บาท ปี 29 นะครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับ ปี 29 ปี 29จำนวนการผลิตก็ไม่น้อยนะครับผลิตถึง 4,200,000 เหรียญนะครับ แต่ว่า นักสะสมต้องการนะครับ <coughs> ถ้าเป็นอันนี้คือบล็อก ช่อฟ้าสั้นนะครับ ช่อฟ้าสั้นแบบเนี้ยเหรียญละ200นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นช่อฟ้ายาวแบบนี้เหรียญละ500นะครับ นี่นะครับดูที่ปีพศก่อน 29 29 อันนี้ช่อสั้น200ช่อยาว500นะครับ ผ่านไป2เหรียญผ่านไป2บาทแล้วนะครับ <coughs> มาดูเหรียญนี่ เหรียญนี้นะครับ ขายได้เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญ1บาทหลังวัดนะครับ แต่ว่าไม่ใช่1บาทหลังวัดธรรมดานะครับ เป็น1บาทหลังวัดบล็อกหายากนะครับ นั่นก็คือ1บาทหลังวัดบล็อก พระเศียรเล็กนั่นเองนะครับ นี่นะครับพระเศียรเล็ก พระเศียรเล็ก2เหรียญเลยนะครับ <coughs> 1บาทหลังวัดนะครับ เริ่มต้นนะครับราคารับซื้อเริ่มต้นที่ 1,500 ถึง 4,000 นะครับแล้วแต่สภาพนะครับถ้าเกิดว่าเป็นสภาพแบบเนี้ยไม่ค่อยสวยนะครับก็ หลักพันปลายๆนะครับพันปลายๆหมายถึง ประมาณ 1,500 ถึง 2,000 2,000 นิดๆนะครับ 1,500 ถึง 2,000 นิดๆนะครับถ้าเป็นสภาพแบบประมาณนี้นะครับ นี่นะครับก็ไม่ต่ำกว่า 1,500 อยู่แล้วนะครับ2เหรียญนี้ตีขั้นต่ำก็ประมาณ 3,000 3,500 นะครับ2เหรียญตีขั้นต่ำนะครับตามสภาพนะครับแต่ถ้าใครมีสภาพสวยก็ 3,000 3,500 4,000 ก็ซื้อได้นะครับเดี๋ยวให้ดูนิดนึงนะครับ มันแตกต่างนะครับเพื่อนๆอันนี้คือบล็อกพระเศียรเล็กนะครับ2เหรียญนี้นะครับ อันนี้คือบล็อกธรรมดาบล็อกธรรมดาจะราคาไม่สูงนะครับเหรียญ ธรรมดาบล็อกธรรมดาสภาพผ่านการใช้งานในกลุ่มซื้อขายขายกันเหรียญละ2.50 บาทถึง3 บาทแค่นั้นเองนะครับแต่ว่าอันนี้บล็อกธรรมดานะครับพระเศียรเล็กอันนี้พระเศียรเล็ก2เหรียญนะครับ นี่นะครับพระเศียรเล็ก เริ่มต้นที่ 1,500 บาทนะครับสูงสุด 4,000 บาทนี่นะครับมาถึง2เหรียญเนี่ย เกินแน่นอนนะครับเกิน 20,000 แน่นอนนะครับเดี๋ยวมาดูเหรียญ5บาทนะครับ เหรียญ5บาท ที่มีราคาแล้วก็ขายได้จริงๆนะครับ มีปี46นะครับปี46ถ้าปี46บล็อกธรรมดาเริ่มต้นที่400บาทนะครับแต่เหรียญนี้ปี46เหรียญนี้เป็นบล็อกแผงนะครับบล็อกแผงก็คือปี46ที่ไม่มีเส้นหน้าบอนะครับ อันนี้ปี46ไม่มีเส้นกระเบื้องหน้าบอใบไม้เห็นไหมครับอันนี้จะแพงกว่านะครับอันนี้ไม่ใช่400นะครับถ้าเป็น400จะเป็นบล็อกนี้นะครับ ปี46แล้วก็มีเส้นกระเบื้องแบบนี้จะพบเจอบ่อยกว่านะครับเหรียญเนี้ยถ้าปี46ธรรมดาเหรียญละ400นะครับแต่ว่าถ้าเป็น46บล็อกแผงนะครับไม่มีเส้นกระเบื้องอันนี้เริ่มต้นที่เหรียญละ1,000นะครับปี46แล้วก็มาดูเหรียญนี้นะครับเหรียญนี้ตัวติด ลำดับที่1เลยของเหรียญ5บาทหมุนเวียนนะครับปี40เห็นไหมครับพ.ศ. 2540ดูที่ปีพ.ศ. อย่างเดียวเลยนะครับเหรียญปี40ซื้อเริ่มต้น ที่ 4,000 บาทนะครับเนี่ยเหรียญ5เหรียญเดียวก็ 4,000 แล้วนะครับ2เหรียญนี้นะครับบล็อกแผงนะครับ2เหรียญนี้ก็ขั้นต่ำก็ 5,000 แล้วนะครับ 5,500 5,500 ได้แน่นอนนะครับ นี่นะครับ2เหรียญ40 1เหรียญและ46บล็อกแผง1เหรียญนะครับ 5,000 5,500 นะครับ แล้วมาดูเหรียญนี้นะครับ เหรียญ50 สตางค์รุ่นเก่านะครับ ในหลวงพระเศียรเล็กนะครับถ้าเป็นรุ่นใหม่ก็จะเป็นในหลวงพระเศียรใหญ่ นะครับ ปีอะไร ปี30นะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้เหรียญแพงนะครับเพื่อนๆ50 สตางค์ปี30ราคาแพงนะครับสภาพนี้เหรียญนี้เลยนะครับเหรียญนี้ผมซื้อมาเหรียญเดียว 15,000 เชื่อไหมครับ เชื่อเลยครับ เพราะผมซื้อมา 15,000 จริงๆนะครับ <coughs> เนี่ยเหรียญเนี่ย 15,000 นะครับ <coughs> ทำไมถึงแพงนะครับ เหรียญนี้ทำไมถึงแพง เหรียญเนี่ย เป็นเหรียญตัวติดผลิตน้อยนะครับ เหรียญตัวติดก็คือประมาณว่าเหรียญผลิตน้อย แล้วมันผลิตเท่าไหร่ เหรียญนี้ผลิตแค่ 1,000 เหรียญนะครับ ผลิต 1,000 เหรียญเท่านั้นนะครับเพื่อนๆในประเทศไทยมีแค่ 1,000 เหรียญนะครับ สำหรับเหรียญ50 สตางค์ปี 30 นี่นะครับ ราคาที่ผมรับซื้อเหรียญละหมื่นถึง 15,000 นะครับ สวยๆถึง 20,000 ถ้าเกิดไม่ผ่านการใช้งานสวยๆ ตอนเนี้ยปีสิ้นปี 65 ซื้อได้ถึง 20,000 นะครับเพื่อนๆสำหรับ 50 สตางค์ปี 30 เบื้องต้นดูที่ปีพศก่อนนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใช่ ขายได้นะครับ แต่ก็คือต้องตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่ามีการดัดแปลงเหรียญที่มันมีราคาย่อมมีการดัดแปลงเสมอนะครับ เหมือนปี 30 เนี่ยก็ที่พบเจอก็คือเอาปี 31 เอามาแก้นะครับ ดัดแปลงเลข 1 ให้เป็นเลข 0 นะครับ แต่ก็คือมันยังมีจุดสังเกตอีกหลายๆจุดนะครับสำหรับเหรียญ5 บาทก็คือเหรียญ50 สตางค์ เพราะว่าแต่ละปีพศ ไม่ได้ใช้บล็อก ผลิตบล็อกเดียวกันนะครับ แต่ละบล็อกก็มีตำหนิมีความแตกต่างกันออกไปอีกนะครับ ก็เลยเป็นจุดสังเกตได้นะครับว่า เหรียญปี 30 ดัดแปลงหรือเปล่า เอาปี 31 มาดัดแปลงเป็น 30 หรือเปล่า อันนั้นก็มีเทคนิค มีวิธีการตรวจสอบ มีตำหนิ ใช่ มีตำหนิให้ตรวจสอบอยู่นะครับ นี่นะครับก็ การันตีนะครับ ไม่ต่ำกว่า 20,000 แน่นอนนะครับ 20,000 นี่ขั้นต่ำนะครับสำหรับเหรียญในกองนี้นะครับ 50 10 11 12 13 14 14 บาท 50 นะครับ 14 บาทกับอีก 50 สตางค์นะครับ การันตีขั้นต่ำ 20,000 บาทนะครับ เพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับ อันนี้เรื่องจริง ใครยังไม่เชื่อ ดูคลิปนี้แล้วก็ยังไม่เชื่อ ลองดูต่อไปเรื่อยๆนะครับ ทั้ง 2 ช่อง ทั้งช่องสลานลมคอย Channel แล้วก็ช่องสลานลม Official นะครับ แต่ว่าถ้าอยากจะดูรีวิว เหรียญที่ส่งมาขายจริงๆนะครับ ดูได้ที่ช่องสลานลมคอย Channel นะครับ ก็คือช่องนั้นนะเป็นช่องหลักของผม จะมี รีวิวแกะกล่องพัสดุ ผมซื้อเหรียญอะไรมาบ้าง มีอะไรส่งมาขายบ้าง ผมจะรีวิวให้ดูนะครับ ว่ามีการส่งมาขายจริงๆ ทางช่องสลานลมคอย Channel นะครับ ส่วนช่องเนี้ยก็คือจะไม่ได้รีวิว จะไม่ได้มาแกะกล่องพัสดุ คือจะมาเนื้อเนื้อเน้นๆแบบนี้นะครับ รายการรับซื้อล้วนๆเลยนะครับสำหรับช่องนี้ก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับช่องสลานลมคอย Channel แล้วก็ช่องนี้สลานลม Official นะครับ หลายๆท่านสงสัยทำไมทำหลายช่อง ผมทำขึ้นเพื่อเป็นช่องสำรองนะครับของช่องหลักเผื่อว่าวันหนึ่งช่องหลักมีปัญหานะครับ ติดต่อเพื่อนๆไม่ได้เพื่อนๆรับข่าวสารจากผมไม่ได้ก็ยังมีช่องนี้เป็นช่องสำรองนะครับ แล้วก็ ทำช่องนี้เพื่อเพิ่มการเข้าถึงนะครับ บางคนมองไม่เห็นช่องใหญ่นะครับ แต่ว่ามามองเห็นช่องเล็กก็คือโอเคไม่เป็นไรนะครับ เราได้เจอกันแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องเล็กหรือช่องใหญ่ ช่องทางการติดต่อก็คือ Line ID เดียวกันนะครับ ดูช่องไหนก็คือติดต่อผมได้เหมือนกันนะครับ Line at 734 GSFLF นะครับ ก็ Line นี้แอดมาได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ เจอกันคลิปต่อไปกับทั้ง 2 ช่องเลย Saranrom Coin Channel แล้วก็สลานลม Official นะครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ